ตัวต่อมานะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า My Plant 3 นะครับหรืออะมิโนสาหร่ายชนิดน้ำนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ช่วยอะไรนะครับผมในตัวเนี้ยจะมีองค์ประกอบก็คือเป็นกรดอะมิโนเข้มข้นนะครับก็จะเข้มข้นมีทุกชนิดเลยครับครบ 20 ชนิด ก็จะมีสาหร่ายสกัดจากทะเลน้ำลึกนะครับผมมีในกลุ่มของเป็น humic นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารรองเสริมอีก 14 ชนิด ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของพระเอกของเราคือเป็น Bio Elicitor นะครับที่ช่วยทำให้เราสามารถ นำพวกธาตุในเนี้ยไปใช้ได้ดีขึ้นในพืชนะครับ ช่วยอะไร ไม้แพนสาของเราเนี่ยจะช่วยทำให้พืชเขาเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะกินปุ๋ยกินนะแร่ธาตุต่อไปนะทำให้เขาเนี่ย สมบูรณ์แข็งแรงขึ้น เหมือนคนเราเนี่ยถ้าเราไม่แข็งแรงเนาะเราอ่อนแอเนี่ยเราก็จะสามารถกินอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควร เราก็จะ ไม่แข็งแรงเนาะต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้าต้นไม้เขามีความแข็งแรงมากขึ้นโอเคเขาก็จะพร้อมที่จะกินปุ๋ยกินแร่ธาตุกินทุกอย่างให้ดีขึ้นพร้อมที่จะให้ผลผลิตพร้อมที่จะต้านทานโรคนะครับ ซึ่ง แต่ตัวเนี้ย ถามว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นไหมผมเคยสำรวจดูแล้ว ไม่ค่อยมียี่ห้อไหนนะครับ ที่จะมีสารอาหารครบถ้วนเหมือนกับใน My Plant 3 ของเราเนาะเรามีสารชนิดแรกก็คือเป็นสารที่ทำให้พืชเนี่ยอยากกินปุ๋ยกินแร่ธาตุกินอาหารคือตัวไคโตโอลิโกแซคคาไรด์ครับซึ่งเป็น plant bioelicitor นะครับสองคือพืชอยากกินปุ๋ยและโอเคมีไหมปุ๋ยมีธาตุรองเสริมครบ 14-15 ชนิดอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นธาตุรองเสริมที่อยู่ในรูปแบบคีเลตนะครับผมปกติเราใส่ธาตุอาหารรองเสริมเต็มที่ก็แคลเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีแค่นั้น แต่ของเราเนี่ยมีหมดแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันทองแดงโมลิบดีนัมไอโอดีนโพแทสเซียม โคบอลต์นิกเกิลนะครับโมลิบดีนัมมีหมดครับเพราะฉะนั้น ทุกชนิดเนี่ย มีความสำคัญต่อพืชหมดเลย พืชในช่วงเวลานี้ต้องการใช้ธาตุอาหารตัวไหนเขาก็จะดึงมาใช้ ตัวไหนไม่ต้องการเขาก็จะเก็บไปก่อนนะครับผมฉะนั้นของเราเนี่ย ธาตุอาหารรองเสริมครบถ้วนนะครับเพิ่งปกติทั่วไปเนี่ยเราจะใส่ทีนึงเนี่ยโอ้โหต้องไปซื้อต้องการใส่ 14 ชนิดต้องซื้อ 7-8 ขวด แต่ของเราเนี่ยขวดเดียวครบเลยนะครับผมไม่ต้องไปตามหาเยอะแยะมากมาย 2 คือ ปกติแล้วพืชเนี่ยเขาก็จะสามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนเองได้นะกรดอะมิโนจริงพืชสังเคราะห์ได้อยู่แล้ว แต่พืชต้องได้รับจากปุ๋ยไปสังเคราะห์แสง และก็สร้างเป็นกรดอะมิโน ซึ่งบางทีพืชเขาไม่แข็งแรงเนาะขาดสารอาหารแห้งแล้งเนี่ยเขาก็ไม่สามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนได้ทัน เราก็เอาไปใส่เขาเลย เขาก็จะมีความสดชื่นขึ้นนะครับผม สารต่อไปก็คือเป็นกลุ่มของสาหร่ายสกัดทะเลนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้พืชเนี่ยเขามีความทนต่อความแห้งแล้งทำให้เขาเนี่ยให้ผลผลิตดีขึ้น และในสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของที่เป็น โปรตีนกรดอะมิโนค่อนข้างเข้มข้นสูงพอสมควรครับ สารต่อไปก็คือเป็นกลุ่มของฮิวมิกส์ครับซึ่งฮิวมิกตัวเนี้ยแน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้ว มันเป็นสารที่ แหล่งสะสมของอินทรีย์วัตถุเต็มไปหมดเลยแคลเซียมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นสารอาหารให้กับพืชได้ และอีกตัวหนึ่งที่ผมลืมก็คือเป็นสารในกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์ ซึ่งปกติแล้วพืชเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงเนาะเพื่อสร้างแป้งขึ้นมาสร้างน้ำตาลขึ้นมา แต่ถ้าเกิดพืชในช่วงเวลาที่เขาเช่นหลังการเก็บเกี่ยว หรือช่วงที่เป็นแห้งแล้งหรือพืชที่ถูก ศัตรูพืชลุกลานเชื้อราขึ้นแมลงรวมพวกเนี้ยเขาจะอ่อนแอ พืชต้องการน้ำเกลือก็คือสารในกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์แหละเขาจะสดชื่นขึ้นของเราเนี่ยจะมีสารในกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์ฉีดปุ๊บเพื่อจะเด้งดึงเขียวขึ้นนะครับสดชื่นขึ้น พร้อมที่จะ เจริญเติบโตต่อไป เพิ่มที่จะแตกราก แตกช่อ ให้ผลผลิตนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับคือถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของ พืชต้นเล็กๆพืชผักสวนครัวไม้ดอกประดับเนี่ยก็ใช้แค่10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทุก7ถึง10 วันคล้ายๆกันเลยนะครับสังเกตเราจะสรรพคุณวิธีการใช้เนี่ยคล้ายๆกัน ส่วนพวกไม้ยืนต้นพืชไร่ผลไม้เนี่ยก็ใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทุก 15 วันนะครับก็จะเห็นว่าวิธีการใช้เนี่ย คล้ายๆกันหมดเลยในแผน My Plant 1 2 3 นะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้ เราเป็นมิตรต่อเกษตรกรเนาะเราสามารถจำวิธีการใช้ได้เลยไม่ยุ่งยากขวดนี้ใช้อย่างหนึ่งขวดนึงใช้อย่างหนึ่งไม่ใช่ของเราเนี่ย วิธีการใช้จะคล้ายๆกัน แล้วก็เราออกแบบมาให้สามารถใช้ร่วมกันได้ ผสมด้วยกันใน 3 อย่าง สามารถฉีดพ่นร่วมกันก็จะได้ผลที่ดีที่สุดนะครับผม